รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อเส้นทางการเป็น Idol ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
ใจไม่ออกอะ
เมื่อความสำเร็จต้องแลกมาด้วยความพยายาม
เหมือนเป็นเด็กที่แบบพัฒนาการน้อยที่สุดหนูแบบแอบกังวลมากว่าจะพาเพื่อนเขาเสียมาก
และหากอุปสรรคต้องใช้แรงใจในการสู้
จากที่ทำไม่ได้หนูก็ต้องทำให้ได้ค่ะ จะพาทีมพัฒนาให้ดีขึ้นค่ะ
จะทำให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ฝากเชียร์ด้วยนะคะ
แม้ทุกความพยายามจะมีพลังเท่าไหร่ก็ตาม แต่หลังจากนี้ ทุกบทพิสูจน์จะยิ่งโหดขึ้น
บอกตัวเองตลอดว่าอยากให้มันเป็นแค่โชว์อ่ะไม่อยากให้มันเป็นการแข่งขันเลยอ่ะรู้สึกเสียใจว่าจะต้องมีคนตกรอบไปในวันนี้ต้องมีคนแพ้มี
เฮ้ยกรรมการเขาจะตัดสินใจยังไงนะ
คนที่ผิดพลาดเยอะที่สุดใช่ไหมคะ ก็คือหนูแน่ๆอ่ะ
หากสูญสิ้นทั้งพลังใจและแรงศรัทธา นั่นเท่ากับต้องกลับบ้านสถานเดียว นี่คือ Idol Paradise สนับสนุนโดย Food Panda
สวัสดีครับ ต้อนรับคนไทยทั้งประเทศครับ เข้าสู่ Reality Stage Show ที่ค้นหา หก Thailand Pop Idol หญิงหน้าใหม่ของเมืองไทย เวทีแห่งการค้นหา Idol หญิงตัวจริงนะครับ และนี่คือ Idol Paradise อยู่กับผมบอย ปกรณ์แบบนี้ครับ ทุกวันอาทิตย์ หกโมงยี่สิบ ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม แห่งนี้ครับ และแน่นอนนะครับ ตอนนี้คณะกรรมการของเราครับ พร้อมแล้วที่จะแนะนำทิศทางการเป็น Idol รวมถึงขัดเกลาความสามารถของน้องๆครับ เพื่อก้าวสู่การเป็น Idol อย่างสมบูรณ์แบบ กรรมการท่านแรกครับ สุดยอดแห่งศาสตร์การร้อง พี่ป๊อบ ปองกูล ท่านที่สองนะครับ ที่สุดแห่งกรรมการด้านศาสตร์การ performance พี่โต้งเหน่งรัดเกล้าครับ และท่านสุดท้ายนะครับขาดไม่ได้เลยที่สุดแห่งผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเต้น คุณฮั่น อิสริยะครับ สวัสดีทั้งสามท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ และสัปดาห์นี้นะครับจะเข้าสู่รอบของการร้องและการเต้นแล้วนะครับ ส่วนกติกาจะเป็นยังไง ไปชมพร้อมกันเลยครับ
หลังจากที่ผ่านการทดสอบสุดโหดด้วยการออดิชั่นที่มีเวลาตั้งต้นเพียง สิบ วินาที และในรอบ Dance Battle ที่ทดสอบการเต้นกับโจทย์ที่ท้าทายจนตอนนี้เราได้ผู้เข้ารอบมาแล้ว ยี่สิบสี่ คนด้วยกัน มาถึงรอบนี้ Paradise จะมีที่ให้ทุกคนได้ไปต่อเพียง สิบแปด คนเท่านั้น และนี่คือรอบ The Battle Show กติการอบ The Battle Show รอบนี้จะยิ่งยากขึ้น ไม่ได้มีแค่เพียงการเต้น เพราะอีกหนึ่งความยากที่ทุกคนต้องเจอคือ การร้อง
หนูก็แบบร้องไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็แบบแอบกังวลนิดนึงว่าจะร้องได้ไหมอะ
เคยมีร้องเพลงมาบ้างค่ะ แต่ว่ายังพื้นฐานยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่
รู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วก็แบบกลัวทำได้ไม่ดีเท่าไหร่
ตายแน่ๆ เสียงสั่นแน่ๆ
ระบบการแข่งขันรอบ The Battle Show ทั้ง ยี่สิบสี่ คนจะถูกแบ่งออกเป็น หก กลุ่ม กลุ่มละ สี่ คน โดยทุกกลุ่มจะถูกจัดและมอบหมายโจทย์จาก Paradise ซึ่งมีทั้งหมด สาม โจทย์ด้วยกัน นั่นคือ Hip Hop Disco และลูกทุ่ง ซึ่งวันนี้จะเป็นการแข่งขันของ สอง ทีมนี้ ทีมที่ หนึ่ง สมาชิกประกอบด้วย ดีน่า แก้ม ยายไหม ข้าเจ้า สู้กับทีมที่ สอง ที่มีสมาชิกคือ ฝัน หมิงหมิง ปลาวาฬ และแพรว ซึ่งทั้งสองทีมจะต้องสู้กันด้วยโจทย์ เพลงลูกทุ่ง
หนูรู้สึกว่าหนูอ่ะไม่ค่อยเข้ากับเพลงลูกทุ่งเท่าไหร่ อาจจะหนูยังไม่ชินด้วยมั้งคะ
รู้สึกว่า เรา น่าจะมีแนวอื่นที่เป็นทางเรามากกว่า
ถ้าถามว่าชอบลูกทุ่งไหมก็ หลาย ๆ อย่างมันไม่ใช่ตัวหนู
โดยแต่ละทีมจะต้องทำผลงานทีมละหนึ่งโชว์ และทั้งสองทีมจะต้องทำโชว์ร่วมกันอีกหนึ่งโชว์ โดยมีศิลปินเป็นแขกรับเชิญกับโชว์ด้วย ซึ่งโจทย์เพลงของทีมที่หนึ่งคือเพลงลูกทุ่งที่มีกลิ่นอายความน่ารักและสดใสอย่างเพลงสอนหนูหน่อย และโจทย์เพลงลูกทุ่งสำหรับทีมที่สองคือบอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้าย เป็นลูกทุ่งที่มีเนื้อหาเรื่องการบอกรัก แบบความน่ารักน่ารัก ผสมความสนุกของจังหวะและภาษาอีสาน โดยครั้งนี้เราจะมีทีมครูสอนร้องเพลงที่มีดีกรีระดับประเทศมาสอนถึง สาม คนนั่นก็คือ ครูก้อง จากอดีตศิลปินที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาอย่างชำนาญ สู่การเป็นครูสอนร้องเพลงระดับต้นๆของประเทศ ครูอิง ครูสอนร้องเพลงมากความสามารถที่มีผลงานการสอนศิลปินมาแล้วมากมาย ครูก้อยสุภาพันธ์ ครูสอนร้องเพลงชั้นแนวหน้าของไทยที่หลายคนต้องรู้จัก เพราะศิลปินมากมายหลายคนก็ผ่านการปลุกปั้นจากครูก้อยมาแล้ว และหนึ่งในนั้นก็คือลิซ่าแห่งวง Blackpink ด้วยนั่นเอง และนี่แหละครับครูสอนร้องเพลงทั้งสามคนของเรา เรียกว่าแต่ละคนดีกรีไม่ธรรมดาจริงๆ
เพลงลูกทุ่งมีความเป็นเอกลักษณ์ มีลูกเอื้อน มีเนื้อหาที่จริงใจ ถือว่าหินนะ เพราะต้นทุนที่มีมาของแต่ละคนอ่ะมันไม่เท่ากัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่าเด็กในยุคนี้ เขาไม่ได้ร้องเพลงลูกทุ่ง
รอบนี้จะดูเดือดขนาดไหน มาดูกันได้เลย
ในใจคือแบบเออรู้สึกไม่ค่อยอยากได้เพราะว่าหนูอ่ะเอื้อนไม่เป็นเอื้อนแบบลูกทุ่งไม่เป็นอ่ะ
ตอนแรกที่หนูได้ยินคำว่าลูกทุ่งนะคะ หนูรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบแนวแบบโจ๊ะโจ๊ะอะค่ะ
คือลุคแต่ละคนคืออ่ะจริงๆฮิปฮอป
โอ้ยแบบถ้าได้ฮิปฮอปมันจะมันจะต้องดีอะมันจะต้องดีแน่ๆอะ ฮิปฮอปอะมันคือสไตล์การเต้นที่หนูชอบที่สุดในชีวิตและแบบหนูว่าทุ่มเทให้มันมาก หนูคิดว่าเวลาหนูทำมันอะหนูมีความสุขที่สุด
เฮ้ยไม่ลูกทุ่งเราก็สามารถเอาฮิปฮอปมาใส่ได้เว้ยเชื่อพี่ แล้วนีน่าก็คือหน้าเบะเลยอะแบบ แล้วก็ร้องไห้น้องร้องไห้ แล้วบอกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราฟังเพลงก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งแบบอย่ารีบด่วนสรุป หนู หนูหนูขำน้องอะ ไม่ได้ร้องไม่ร้องไม่ร้องแล้วแบบฮึบก่อนฮึบหายใจเข้าหายใจเข้าแล้วก็แบบ อย่างเงี้ย อยู่แล้วอยู่แล้วฮึบก่อนฮึบฮึบฮึบ
หนูรู้สึกน้อยใจมากแล้วก็เสียใจมากๆที่แบบไม่ได้อยู่ฮิปฮอปอะ
รู้โจทย์ยัง
รู้แล้วค่ะ
ก็คือ อ้าวเงียบ ก็คือลูกทุ่ง
ตอนแรกที่ได้เห็นน้องๆก็รู้สึกว่าน้องๆมีความกังวลอยู่พอสมควร เพราะว่าหลายๆคนก็ไม่ได้มีความถนัดหรือว่ามีมีความรู้หรือรู้จักทางด้าน ดนตรีแนวลูกทุ่ง
หลายๆคนอาจจะรู้สึกแบบตัวเองไม่ถนัดหรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่จริงๆแล้วการที่เราได้โจทย์ที่เราสามารถสัมผัสแล้วก็เข้าถึงแล้วก็อยู่รอบๆตัวเราอะมันคือสิ่งที่เราจะสามารถ present ได้ง่ายที่สุด ถึงต่อให้ยังไง หนูจะทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่ เพลงนี้และโจทย์นี้จะพาหนูไปในตำแหน่งที่ดีที่สุด
เดี๋ยวเราลองกันเลยดีกว่าพี่ว่าอ่ะลองเป็นวงกลมดูทุกคนลองล้อมล้อมเป็นวงกลม เป็นวงกลม
หนูคิดว่ามันจะต้องสวยๆหวานๆเพราะว่าเพลงมันน่ารัก
สะโพกกับหลังเน้นไปข้างหลัง
จากตอนแรกที่คิดว่าจะหวานหวานน่ารักก็ โละทิ้งหมดเลยค่ะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ใช้เลยเพราะว่ามันแบบว่า
แล้วแบบเพลงมันแบบแบบโจ๊ะๆอะค่ะแบบมันๆหน้าแต่ละคนแบบได้มากเลยแบบ นั่นแหละค่ะ
แต่ตอนที่ได้ยินเพลงนะคะก็ happy ขึ้นมาระดับหนึ่งรู้สึกดีใจขึ้นมาระดับหนึ่ง
ขึ้น ขึ้น ขึ้นขึ้นแอนลง
หนูรู้สึกน้อยใจมากแล้วก็เสียใจมากๆที่แบบไม่ได้อยู่ฮิปฮอปอะ หลายๆอย่างมันไม่ใช่ตัวหนู หลายๆอย่างมันไม่ใช่ตัวหนู
ก็หลังจากที่ได้ลองทำเวิร์กช็อปไปนะครับได้ปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างในตัวน้องๆเชื่อว่าน้องๆจะทำโชว์นี้ แล้วก็เป็นอีกโชว์หนึ่งที่น้องๆจะสัมผัสมันจากใจของน้องแล้วก็ทำส่งให้คนดูให้สัมผัสได้เหมือนที่น้องๆสัมผัสได้เช่นเดียวกัน
กับรอบที่ความยากเพิ่มเป็นทวีคูณ กับความโหดของการซ้อมที่จะยิ่งทวีความหนักหน่วง ใครจะรอดและผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของ Paradise ตามดูกันต่อช่วงหน้า